กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Identity V นะฮะ กับอีเวนต์ รีซีซั่น และการเปิดโหมดฟังก์ชันเปิดเพลงในห้องนะครับ โดยเราจะได้รับแผ่นเพลง 5 แผ่นนะฮะ ก็คือเราต้อง เข้าร่วมการต่อสู้และต้องมีคะแนนสืบสวนไม่ต่ำกว่า 1,500 และต้องมีเฟอร์นิเจอร์ที่เอาไว้เปิดเสียงเพลงด้วยแล้วครับ แล้วมันจะแจกเราฟรีนะฮะ แรงของผมก็รีเหลือมัลติคอร์ 3 จากมังกร 13 ดาวเหลือ มัลติคอร์ 3 เนาะ มัลติคอร์ 5 เอ้ย มัลติคอร์ 3 ช่างโหดร้ายเสียจริง รีได้ยังไง ไต่ตั้งนาน รีวินาทีเดียว ส่วนกริปเนี่ย ส่วนกริป 5 เนี่ย รีเหลือช้าง 4 นะฮะ
5เลยครับ
แล้วก็มีการอัปเดตชีวิตคฤหาสน์ด้วยนะ ไปได้แค่ 11 ดาวเนาะ เพราะว่า เกมมันกวนตีเนี่ยเนาะ ส่งตีกดตีไป 5 ทีไม่โดนสักทีนึง นั่นแหละฮะ เกม
ดาวเพิ่มดาว
เหตุผลที่เรารักและด่า Identity V นะครับ ก็มีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะ คุยกดผิดปุ่ม <laughs> แล้วก็มีการแจก รางวัลการอัปเดต 200 จิ๊กซอว์เนาะ เยอะมาก แล้วก็รีอันนั้นแต้มสมาพันธ์เนาะ แล้วก็จะแจกเหรียญสมาพันธ์คืนให้ด้วยเนาะ ตามจำนวนที่เราเล่นไป แล้วก็มีการปรับตัวละครบลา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 มากมาย นับไม่ถ้วนนะฮะ แต่ว่า ไว้อธิบายคลิปหน้าเลยแล้วกันเนาะ ก็คือ คลิปทอยเต๋ากับคลิปกานันลอนปะเนี่ย จะทำตอน วันจันทร์นี้นะฮะ เพราะว่ากานันลอนปะมันเข้าวันจันทร์นี้นะฮะ เดี๋ยวดูก่อน ฮะกานันลอนปะจะเข้าวันจันทร์นี้นะฮะ จะมาทั้ง2ลูกแก้วเลยตั้งแต่ลูกแก้วใหม่ล่าสุดและลูกแก้วของอันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาทอยเต๋า100ลูกแล้วดูกันว่าเราได้ไปไกลแค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็อธิบายเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็พามาดูว่าได้เกลือกันเท่าไหร่บ้างเนาะ มีการรีเต๋าครับ ผมได้เกลือ 2,000 เพราะผมอยู่แรงมังกร แล้วก็ขั้นที่3เนาะของอันดับ5ผู้เล่นได้เกลือรวมไปทั้งหมด 2,600 นั่นเองเนาะ นี่คือการรีฮะ ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้มาเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็มีการรีแต้มความรู้ด้วยนะฮะ เนี่ยผมรีจาก 9,500 เหลือประมาณ 9,300 เหลือ 4,100 ครับ รุนแรงมาก เนาะ ก็ เส้น ที่พูดถึงแก่นแท้กระดานลนปะนะฮะแก่นแท้กระดานลนปะเนี่ยเมื่อเปิดครบ60ลูกได้ A อย่างแน่นอนและการเปิดกระดานลอนปะ อันนี้มันจะนับต่อจากอีเวนต์ครั้งที่แล้วเลยนะฮะ และเมื่อเราเปิดได้ของม่วงหรือของทองจะไม่ได้ของซ้ำนะครับจะไม่ได้ของม่วงซ้ำนะครับย้ำเฉพาะกระดานลอนปะหรือว่าอีเวนต์ crossover เท่านั้นเนาะถ้าเป็นลูกแก้วปกติก็ได้ถ้าเกิดได้ไปก็ซื้อขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ส่วนมีการเอาเครื่องประดับซีซั่นที่13ลงมาขายแล้วนะครับ ส่วน ซีซั่นนี้มีเครื่องก็จะมีเครื่องประดับ3อันนะฮะของช่างแกะสลัก ของคนเฝ้าสุสานและเกชานั่นเองนะฮะ ส่วนซีซั่นก่อนที่เป็นเครื่องประดับของไวโอลินโจเซฟและโคออจะถูกนำไปขายในร้านค้านะครับ ราคาก็จะไปดูก็จะเป็นราคาเท่าไหร่ราคาเครื่องประดับทองก็เป็น 8,300 นะครับ ส่วน เครื่องประดับม่วงก็จะเป็น 2,900 เนาะแล้วก็เราสามารถซื้อหีบเพลงได้แล้วนะฮะเลือกซื้อได้อันใดอันหนึ่งเนาะผมว่าเปิดซื้อนี้จะสวยกว่านะ ราคา 1,000 จิ๊กซอว์เนาะ
เข้ามา
ก็ไม่มีอะไรมากฮะ
ทางจบ
ก็ไม่มีอะไรมากฮะอีเวนต์ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะเดี๋ยวตัดไปอีกรหัสหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ
ตัดเป็นเหรอปิง
อ๋อลืมวางเครื่องลืมวางของให้ดู
ตัดเป็นเหรอ
เนี่ยพอเราซื้อมากดเข้าไปตรงนี้นะ
ตัดไปอีกนะ
อ้าว หีบบรรจุเพลงไม่พอ เยี่ยม
พังพัง
ใส่ไปให้หมดเลย อยู่ดีจะพอไหม
1,200ได้1,800
เป็นทำนองหีบเพลงที่7แล้วนะ
สัปดาห์ละ1,800เยอะเลยนะ
โอ้1,800เป็นซีซั่นดิ
อันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนนะมันบางทีก็เลยแบบเดอๆหน่อย
ซีซั่นสัปดาห์หนึ่ง
อันนี้ผมเดี๋ยวผมค่อยมาจัดวางอีกทีนึงนะอันนี้ขอวางชุยๆไปก่อนเนาะ
4 เดือน
หาที่วางไม่ค่อยได้แล้ววางชุยๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปที่อีกรหัสหนึ่งเลยนะฮะอีกรหัสหนึ่งผมจะเปิด เต่าไปให้หมดเลยนะ
อันนี้มัน
ไปกันเลย
เราค่อยเปิดไพ่ซีซั่น
ปิ้งมาอีกรหัสหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดเต๋า62ลูกกันนะฮะ
เอา
ดูซิจะไปได้เท่าไหร่เนาะ อันนี้ของเพื่อนผมเปิดไป100ลูกได้304นะฮะ ของเราเปิดสัก60ลูกน่าจะได้สัก200กว่าๆแหละ250ยังพอหวังได้ไหม เพราะส่วนใหญ่เวลาทอยออกมานะจะชอบออกเป็นเลขหนึ่งนะฮะนั่นนะฮะ ออกมาเป็นแถวเลย เดี๋ยวแก่นแท้นกันดันรอนปะต้องรอจนถึงวันที่7ก็คือวันจันทร์นี้นะฮะมันถึงจะเปิดได้เนาะ ก็เตรียมฟอกไตได้เลยนะฮะเพราะคิดว่างานนี้กราฟฟิตี้และ วูโปรไฟล์เนี่ยจะมาให้คุณเห็นจนเอื้อมละอาอย่างแน่นอน สำหรับใครที่อยากได้เกลือเยอะๆนะฮะ
เลือกซื้อ
บอกเลยว่ากันดันรอนปะตอบโจทย์คุณมากเลยครับเพราะซีซั่นที่แล้วเปิดไปเนี่ย
เอาตัว
กันดันรอนปะรอบที่แล้วเปิดไปเนี่ยเกลือประมาณ
ไม่เลือกซื้อใหม่เลย
2,000 กว่าเลยนะ ไม่ถึง 2,000 หรอกแต่ว่านับอย่างอื่นด้วยนะ ผมว่าไม่ถึงแน่เลย แค่20ลูกก็ปาได้แค่50ช่องเองน่าจะได้สัก100 กว่าลูกเนาะ
อ่ะ
ดอง
ดองไว้ก่อน
รหัสนี้เนี่ยผมสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้เล่นคลายเครียดเนาะแล้วก็เอาไว้ตบไก่ เพราะว่าถ้าเกิดไปเล่นรหัสตัวเองแล้วเนี่ยไม่ได้คลายเครียดเลยฮะทำให้เครียดหนักกว่าเดิม
ดูซีซั่น7
แรงบันดาลอ๋อลืมไป แรงบันดาลใจเนี่ยผม ได้มา500ลูกเนาะ ก็ลบไป500กับอีก30เนาะก็คือ นั่นก็คือแรงบันดาลใจทั้งหมดที่เราได้นะเดี๋ยวหรือว่าเราสามารถกดไปดูตรงนี้ก็ได้นะฮะเนี่ย
มีเหลือ1,700
เดี๋ยวเราก่อน เนี่ยเราสามารถกดไปดูตรงนี้ได้ด้วยนะว่า
ลองดูแต้มความ
เราได้ลูกแก้วเราได้แรงบันดาลใจเราได้จิ๊กซอว์มาเท่าไหร่นะ
มันตกลงมา
1,100เหลือ
อันนี้เป็น skin เส้นทางตะกะเนาะ ชื่อ skin ว่าต่างดาวเป็น skin ของหมึกเนาะ
วิ่งไปที่หนึ่งไว
อสุรกายผู้กัดกินนั่นเองเนาะ
4,900มันมีไง32,000
9 5 3
มันหารกับ3เหมือนทั้งสี่นี่แหละ
เอาตรงๆการที่ทอยเต่า10ลูกแล้วได้มากกว่า35นี้เป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าตั้งแต่ทอยมาทอยเต่าได้สูงสุด 10 ลูกพร้อมกันเนี่ยได้สูงสุดแค่ประมาณ37เนาะ38ยังไม่เคยเห็นเลย
ก็ได้เกลือ เกมมันสามารถเว้ย
ใช่มันเป็นจริง
และที่ทอยมาเนี่ยนะฮะยังไม่ได้แตะ32เลยนะโอ้โห30โอ้ซึ้ง
เคยได้มากสุด ไม่ถึง
ห้ามใจให้ตัวเองเปิดลูกแก้วไม่ไหวแล้ว คันไม้คันมือมันคันยิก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 เลยอยากได้เกลือครับน้อง เนี่ยทอยไปทั้งหมด62ลูกเดินไปได้ทั้งหมด175ก้าวเนาะได้จิ๊กซอว์มา 2,070 แรงบันดาลใจ140และลูกแก้ว12ลูกนะฮะ นี่ฮะ ได้มา10ลูกกับได้มาแก่นแท้นความทรงจำซีซั่นที่2 10ของการนรปะ2ได้10ลูกแล้วก็ ของแก่นแท้นความทรงจำซีซั่น14ได้อีก1ลูกนะครับ แล้วก็มีแก่นแท้นที่ลึกลับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดอันนี้เลยนะโอ้ ทำคลิปให้มันยาวสักนิดนึงเนาะ
ไม่
ผมจะเปิดไปเลยนะปอกแสจะเปิดไปเลยนะ10 ลูกเปิดพร้อมกันครับโอ้ ดูสิครับเราได้เกลือ อย่าหยุด ต้องไปต่อ เยี่ยมมากครับโอ้โห อันนี้เป็นลูกแก้วซีซั่นความทรงจำเก่านะฮะผม ตั้งล็อกเป็นของโจเซฟกระบี่เลือดเนาะ ผมก็ตั้งใจแล้วว่า re season เนี่ยผมน่าจะเอา จิ๊กซอว์ทั้งหมดมาผ่านกับการเปิดเนาะโอ้รักเกมโอ้รักเกมเมื่อกี้เพิ่งด่าแมป เดี๋ยวพอเปิดแกนแทนความทรงจำกระดานลนปะเดี๋ยวก็ด่าอีกครับไม่ต้องห่วงฮะ ก็ รู้สึกว่าเขาจะรี ไอ ตัวหมาตั้งค่า ไอเทมเนี่ย ตอนประมาณตรุษจีนนะฮะ มันจะเมื่อเราเปิดเนี่ยการตั้งค่าเนี่ยมันจะการันตีเลยว่าเมื่อเราเปิดได้ของ A ชิ้นแรกเราก็จะได้ skin ที่เราล็อกไว้กับ ท่าทางส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเลือกท่าทางหรืออารมณ์เนาะ ส่วนนี้เป็นเครื่องประดับทองนะฮะแต่จะต้องเป็น skin ที่ไม่ได้ติดคำว่า limited edition นะคะ ก็สำหรับใครที่ เปิดได้ไม่เกลือก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากความเค็มนะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะ ไว้ไปเจอกันใหม่ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เลยครับบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์จ้า